เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะ หลังจากที่ตู้โกคู ยู ไอ เขียวเข้ามาเนี่ย ก็คงมีใครหลายคนไม่น้อยที่เปิดไปแล้วก็เกลือ เพราะว่าด้วยจำนวนเพชรที่มันจำกัดมากๆ มันมาระยะเวลากระชั้นชิดเหลือเกินนะครับ ซึ่งคิดว่าหลายคนอ่ะคงเป็นคนที่แบบเปิดไม่ได้ เพราะว่าอาจจะด้วยดวงไม่ดีหรือว่าด้วยเพชรน้อยก็แล้วแต่นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลย หาคลิปเปิดกาชาแทนเปิดกาชาโกคู ยู ไอ ก็คือเปิดกาชาตั๋วลุง ห้าสิบ ใบนะครับ เพราะว่ากาชาตั๋วลุงเนี่ย เอ่อ ถ้าใครที่ทำ mission ครบตั้งแต่ part สองเนาะ ก่อนเริ่ม part สามเขาน่าจะได้เปิดกันไปหมดแล้ว น่าจะได้เปิดไปจนครบทุกคนแล้วในฉลอง part สามนะครับผมของกิจกรรม เก้า ปี แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่ยังไม่ได้ทำ แอล อาร์ Bill ใน part ที่สองก่อนเริ่ม part สามเนี่ย จำนวนตั๋วลุงจะได้ไม่ครบในการเปิดแต่ว่าหลังจากอัปเดตตู้โกคู ยู ไอ เขียวเข้ามานะครับ ตอนนี้มันสามารถฟาร์มจาก mission จนครบได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นก็คือเปิดช้ากว่าชาวบ้านแต่ก็ได้เปิดนะสำหรับตู้ตั๋วลุง ห้าสิบ ใบ ซึ่ง ห้าสิบ ใบไม่ได้แปลว่าได้ ห้าสิบ ตัวนะครับ หรือว่า ห้าสิบ ตัววะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เห็นว่าพูดมาว่าได้ เจ็ดสิบ กว่าตัวหรือเปล่า แต่คิดว่าคง ห้าสิบ ป่าวะ ห้าสิบ ใบก็ต้อง ห้าสิบ ตัวสิ หรือว่าเป็น เจ็ดสิบ ตัวเลยอย่างนี้ จะจะเวอร์มากเลยนะครับ นั่นแหละ ก็อย่างรู้กันใครตามผมตลอดเนี่ย ผมจะมีฮังบีส มีแกมมา มีโกเอต้าแล้ว ผมขาดแค่ชายคนเดียวของกิจกรรม เก้า ปีก็คือ broly นะครับ ขาดแค่เขาคนเดียว ถามว่าผมอยากได้ไหม อยากได้แหละครับ เอาไว้ทำทีมซูเปอร์บอสได้ ในอนาคตจะมีพวกเซลมงเซลแม็กมาไง ก็ถ้ามี broly มันก็ดีแหละครับ นะ แต่ว่าถามผมตอนนี้ปัจจุบันอ่ะ ผมก็สามารถเล่นทีมซูเปอร์บอสได้นะ แบบยืมเพื่อน broly เอาอะไรเงี้ยใช้เป็นโกคูแบ็กเหลืองนำก็เล่นได้แต่ว่าเนาะเอาตัวละครตัวใหม่เข้าไอดีเนี่ยจะได้เปิดมุมมองเยอะกว่ามีอิสระในการจัดทีมมากกว่าดังนั้นวันนี้จะมาเปิดหา broly กัน ไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะครับขอให้ออกเถอะนะจะได้ครบอย่างน้อยโกคู ยู ไอ ไม่ได้เป็นไรเดี๋ยวรอเก็บเพชรเก็บเหรียญแดงรอแรกก็ได้แล้วก็เอาเพชรเนี่ยไปใส่กับเบอร์วายดีกว่านะครับอย่างน้อยถ้าเกิดขอให้ได้ broly เนี่ยจะดีมากเลยนะครับโกคูเขียวไม่ออกขอให้ออก broly และการจากตั๋วฟรีห้าสิบใบตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลุยกันเลยดีกว่า ขอเช็คได้ไหมว่ามันให้กี่ตัว อ๋อ นี่ไงมันเขียนอยู่มันให้ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวเลยเนี่ย ถือว่าเปิดได้ตัวละครเยอะกว่าจำนวนตั๋วที่ใช้นะครับ คือแบบมันใช้ ห้าสิบ ตัวใช่ไหม ตามหลักก็คือได้ ห้าสิบ ตัว แต่ว่าอันนี้ใช้ ห้าสิบ ตั๋ว เพื่อเปิดได้แบบ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวเลยทีเดียว โอ้โห เรียกว่านี่เป็นหนึ่งในจังหวะที่เกมใจปั้มมากนะครับ คิดดูจะมีกี่ครั้งที่ว่าเกมแม่งให้เราเปิดแบบลุ้นตัวละคร เจ็ดสิบเจ็ด ตัว จากตู้ตัวละครฉลอง เก้า ปีอ่ะ บางคนไม่ได้เนี่ยมาเปิดตรงนี้ได้มาปลดหนึ่งทางก็มีเหมือนกันนะครับ ซึ่งไม่ต้องมากเรื่องแล้ว เราไปกันเลยดีกว่ากับ broly อ่ะ สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือเปิดมาแอนิเมชันจะเป็นโลเซ่เลยไหมอะไรจะได้แบบการันตีไปเลยพิเศษโลเซ่ออกมาเซนโอออกมาไปเลย เห็นหลายคนได้แอนิเมชันการันตีจากตู้นี้เยอะมากเพราะมันได้ตัวละครเยอะนะครับ เอาละหนึ่งสองสามไป ไปแล้ว broly มิติโลเซ่มาเลยจบจบรู้เรื่องอันนี้ ไม่มาด้วยซ้ำ อันนี้พลาดหนึ่งช็อตไปแล้วนะเราพลาดหนึ่งช็อตแล้ว คือซาตานขี่บูมันมามันแน่แล้วแหละเจ็ดสิบกว่าตัวจะไม่ออก Dokkan Fest เหรอ อ่ะลุ้นช็อตสองคือเซนโอปั๊บ เซนโอ ก็ไม่มาอ่ะแย่แล้ว อย่าบอกนะว่าเจ็ดสิบเจ็ดตัวจะไม่ออก broly นะ ตั้งแต่เปิดใน part หนึ่งก็ไม่ออกตัวห้าสิบใบก็ยังไม่ออกอีกเหรอ แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่ามันเป็นแค่แอนิเมชันนะ แบบว่ายังไงอะ ไม่ได้การันตีก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่ได้นะครับ แต่ที่แน่ออก Dokkan Fest แน่นอน นะเราจะไม่นับเราจะไปเรื่อยๆแล้วกัน ถามว่าถ้าเกิดว่าผมได้ตัวละคร Dokkan Fest เพิ่มไม่ใช่ broly ได้ใครมันจะดี ก็คงเป็นพวกซามัสอะ ซามัสกับ เจ็ดปีก๊อตอย่างเงี้ยยังปลดไม่ลุงเอางี้ดีกว่าตัวละครที่ปลดลุงไปแล้วไม่ต้องมาตัวอะไรก็ได้ที่มันมาเนี่ยขอแค่ปลดทางเพิ่มได้ใช้ประโยชน์ก็ดีหมดแล้วครับ ต่อให้โกก๊อตผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปลดเพิ่มมันก็ดีจะได้เป็นดาวลุงไปเลยจะได้แบบแอคเทได้เราหล่อสวยๆกันไปรอ อี ซี เอ ยาวๆอะไรเงี้ย แปดปี Z ก็ยังไม่ดาวลุงนะครับ ดาวลุงได้ก็ดีแปดปี Z แต่เหมือนว่ายังไม่ออกเลยฮะ broly มาไหม ซามัสมาแล้ว <laughs> ซามัสมานะครับโอเคก็ถือเป็นของฟรีที่ดีไปเลยซามัสนี่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคิดว่าเดี๋ยวเบอร์วายคงมาจนเบื่อหน้าแหละกิจกรรมเบอร์วายปีนี้เริ่มอ่ะเดี๋ยวเอซามัสกับเบโตเบอร์วายก็ต้องกลับมาเป็นตัวละครข้างตู้ใหม่เหมือนกัน นะอย่างน้อยซามัสมาแล้ว Dokkan Fest ตัวที่หนึ่งนะครับ ไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันเปิดไปกี่ตัวแล้วเราจะไปเรื่อยๆเลยดีกว่า ผมไม่ได้นับนะครับ แต่ได้ แอล อาร์ ของดีแล้วหนึ่งตัวดีที่ไม่ใช่ดาวลุงด้วยเออไม่ใช่พวกห้าปีด้วยถือว่าดีเลย แต่ผมต้องการ broly อ่ะ เจ็ดสิบเจ็ดตัวนะเว้ยมันเจ็ดมันติเลยนะ ทำไมมันดูแปลกๆหรอวะ เหมือนจะเริ่มมาครึ่งทางยังไม่ออกอ่ะคิดดูดิเจ็ดสิบตัวเนี่ยมันออกตัวเกลือมาเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นการเปิดแบบหนึ่งมันตินี่เกลือนะออก เอส อาร์ สองตัวสามตัวอย่างเงี้ยเนี่ย แบบ เอส อาร์ ตัวตู้ปกติอ่ะ broly กูไปไหนเพื่อน ขอร้อง โกคู ยู ไอ เขียวก็ไม่ออกนะเอา broly มาทดแทนให้หน่อยดิจริง เจ็ดสิบกว่าตัวเจ็ดมันตีนะเป็นเพชรนี่มันเปิดกี่เพชรวะประมาณแบบเปิดไปหกร้อยห้าสิบเพชรเกือบเจ็ดร้อยเพชรเลยนะเว้ยมันเกือบ หนึ่งพัน เพชรนะ เนี่ยคือการเช็คดวงว่าคุณเปิดเพชรไปประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยกับตู้อะไรแล้วคุณไม่ออกอ่ะก็สามารถลุ้นได้จากการเปิดตัวลุงเหมือนกัน ถ้าตัวลุงไม่ออกก็คือคุณเกลือไปแล้วหกร้อยกว่าเพชรนะครับกับตู้นี้ กับตู้เดียวด้วยนะ ไม่ได้ตัวละครตัวใหม่ที่คุณต้องการอ่ะ เนี่ยมันเริ่มหายไปแล้วว่ามันออกแค่สามารถตัวเดียว ผมไม่ได้หวังว่าเจ็ดสิบกว่าตัวจะออกแค่ซามัสตัวเดียวนะเว้ย เอาจริงแล้วผมหวังมากกว่านั้นนะผมหวังว่าแบบ สอง Dokkan Fest ก็ได้นะขั้นต่ำอ่ะมึงจะออกตัวเดียวจริงๆเหรอเกม หรือวันนี้ไม่ใช่วันของเราวะโอ้โหโกเบเหลืองมาอ่ะอันนี้ดีช่วยหุบปากผมได้หน่อย เห็นบ่นๆเยอะอาอาแต่บทดาวลุงนะครับโกเบเหลืองยังไม่ลุงแต่ว่าอันนี้คือตัวสุดท้ายที่ผมได้ปลดลุงซึ่งถือว่าดีจะได้ดูดาวลุงหล่อเท่นะฮะ ทีนี้สวยแล้ว ได้ตัวละครที่ได้มาแล้วเอามาทำประโยชน์ได้ตั้งสองตัวดีมาก ยังดีที่ยังไม่ได้เห็นหน้าพวกห้าปีนะครับ แต่ว่าผมต้องการ broly ได้ไหมอะ ใน stream ก็เปิดไปแล้วหนึ่ง multi มันก็เกลือเลยอะได้ เอ เอส อาร์ โง่ๆหนึ่งตัว ตัวลุง อย่าทำให้ผมผิดหวังได้ไหมนี่มากี่ตัวเนี่ยผมไม่ได้นับเลยอะ <laughs> มันน่าจะใกล้แล้วป่ะ น่าจะใกล้สิ้นสุดแล้วไหมผมรู้สึกว่าผมเปิดไปแบบตอนนี้คือแบบสามสิบตัวอัพแล้วไหมอะ เกินหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยอะ เงียบจังเลยอะ มันไม่มันไม่เชิงเงียบหรอกแต่แบบ มันเงียบกว่าที่หวังอะ เห็นคนอื่นเปิดได้ไงแบบว่าเปิดได้ตัวใหม่สองตัว อย่างน้อยเห็นส่วนใหญ่เขาเปิดได้ตัวใหม่หนึ่งตัวแน่ๆจากตู้นี้นะ จากไอ้ตู้ตั๋วห้าสิบอะ ไม่ออกจริงเหรอ ไม่ตัวใหม่ก็แบบข้างตู้เยอะๆก็ได้อะสงสัยแม่งเป็นแฟนตาซีป่ะวะไอ้เหี้ยภาพฝันเหรอ ความเป็นจริงแม่งโหดร้ายว่ะ ความเป็นจริงแม่งโหดร้ายว่ะ สคริปต์แล้วมั้งเนี่ยกูไอเจโรเบ้ อย่าบอกนะว่าใกล้ถึงจุดจบแล้ว มันรู้สึกว่าเรามาไกลมากอะเรามาไกลจนกว่าแบบ เรามาไกลเกินเอื้อมแล้วอะ เรามาไกลแบบไกลมากเลยไกลแบบว่า ไกลจนใกล้จบไปแล้วแล้วเหมือนจะจบแบบ จบตรงนี้เลยจบแบบแห้งด้วย คือจริงๆนะผมพูดเลยการที่ว่าเปิดเจ็ดสิบตัวแล้วยังไม่ออกมิติโรเซ่กับเซนโออยู่อะ คือตีไปเลยว่าเกลือไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไอ้บ้าเอ้ย <laughs> การที่มึงเปิดไปเจ็ดสิบกว่าตัวยังมึงยังไม่ออกแอนิเมชันการันตีอะคือแบบกูไม่อยากลุ้นแล้วอะ กูไม่น่าออกแน่ๆนั่นไงสุดท้ายแล้วปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันไม่ออกจริงๆว่ะ <laughs> มันออก Dokkan Fest สองตัวว่ะ โอ้แต่อย่างน้อยผมได้ข้างตู้นี้มาผมไม่เคยมีนะมันเป็นข้างตู้ของตู้อะไรวะ จำไม่ได้อ๋อของโกฮังพิโกโลแดงล็อกไว้แล้วกันเบนัปปะนะครับ มันดีไหมมันก็ดีอย่างน้อยยังนับเป็นในฐานะที่ว่าเป็นของฟรีนะได้สามารถปลดไปอีกทางหนึ่งเป็นสองเส้นทาง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โกเบเหลืองดาวลุงมันก็ดีแหละ อืมแต่แบบ เท่ากับว่าผมเปิดไป เจ็ดมันติอ่ะเจ็ดมันติครึ่ง แม่งเอ้ยออกสอง Dokkan Fest คิดดูดิ นี่ถือว่าเกลือนะเว้ยถ้าแบบนับตามการเปิดจริงๆอ่ะสมมติคุณเปิดทีละสิบตัวสิบตัวอย่างเงี้ยเสียทีละห้าสิบเป็นห้าสิบเมตรอ่ะไอ้เชี่ยเข้าขั้นแย่เลย แม่งเอ้ยแต่ก็นะของฟรีนะครับ ไม่ได้เสียเพชรอะไรสักนิดเดียวแต่ก็นั่นแหละเราหวังไว้ไงมันโอกาสเปิดมันได้เยอะหวังให้ได้ตัวละครตัวใหม่ก็ไม่ออกโถ่เอ้ย นะครับประมาณนี้ละกันนะคลิปก็น่าสิบนาทีเป๊ะๆนะผมพูดถ่วงเวลาไว้อยู่นี่แหละความลับของผมเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันผมยังมี ความคิดว่าจะฟาร์มเพชรเพิ่มจากกิจกรรมเนี่ยแล้วมาเปิดตู้โกคู ยู ไอ อีกสักหนึ่งรอบเพราะว่าผมขาดแค่หนึ่งครั้งแล้วฟรีหนึ่งครั้งพอดีไง มันเป็นรอบสุดท้ายก่อนมันตีฟรีด้วย แล้วถ้ามันยังไม่ได้อีกเนี่ยสงสัยคงต้องรอแล้วแหละรู้สึกดวงช่วงนี้คงไม่น่าจะให้อะไรผมแล้วผมไปรอเบอร์บายดีกว่าถ้าเกิดจะเล่นแล้วเปิดไม่ได้อย่างเงี้ยผมไปรอเบอร์บายดีกว่านะครับรอเบอร์บายแล้วก็ไปทีเดียวยาวๆตอนสิบปีเลย คิดว่า Go ยู ไอ เนี่ยไม่มีเศร้าจริงแหละเศร้าที่ไม่มีแต่ว่ากัดฟันยืมเพื่อนเล่น ตลอดที่ผ่านมาตอนก่อนแบบฉลองสี่ปีห้าปีเนี่ยผมก็กัดฟันอย่างนี้แหละทำไมตอนนี้ผมจะทำไม่ได้วะ ลองย้อนอดีตหน่อยดีกว่านะครับถ้าผมไม่ได้นะเออเอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครที่เปิดตัวลุงอาจจะสายไปหน่อยแล้วแหละแต่ว่าใครอยากจะมาบอกว่าได้ตัวละครอะไรกันบ้างเนี่ยคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับตัวละครจากตั๋วลุงห้าสิบใบนะครับบอกกันได้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ